เรื่องต่อไปถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับผม
นะครับก็จะมีวงเงินพิเศษเพิ่มให้ 200 บาท
ครับ
นะครับซึ่งก็จะใช้จ่ายได้ในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีการประชุมครม.นะครับแล้วก็ได้มีการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาบอกว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาค่าครองชีพ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็สถานการณ์โควิดนะครับหลายคนได้รับผลกระทบ
อืม ครับ
แล้วก็โควิดเอาจริงๆก็ยังวางใจไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ใช่ ครับ
นะครับ โดยจะเป็นการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ200 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา1เดือนเท่านั้น1เดือนนะครับคือไม่ได้ให้ตลอดนะ
ครับ คือเดือนมกราคม66
ใช่ ก็คือผู้ที่เคยได้รับ200ก็จะได้รับเพิ่มอีก200เป็น 400
ครับ อันนี้คือวงเงินซื้อของ
ใช่
ครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับ300ก็จะได้เพิ่มอีก200เป็น500
ครับ ครับ
นี่นะครับ
ก็เป็นวงเงินซื้อของสำหรับเดือนมกราคม
ครับ
66จากเดิมเนี่ยได้คนละ200และ300ก็จะได้เพิ่มเป็นคนละ400และ 500ก็ซื้อของได้มากขึ้น
ครับ ซื้อของมากขึ้นส่วนอันอื่นที่ยังได้ก็ยังได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
นะฮะก็ค่าเดินทางค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ผู้พิการส่วนลดซื้อก๊าซยังได้เหมือนเดิม
ใช่ ได้เหมือนเดิม
นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ